ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ วันนี้ค่ะนางเอกสาวสุดฮอตนะคะเบลล่ารานีค่ะ
ค่ะ
จะมาพูดคุยกับเราถึงการเล่นละครสองเรื่องคือปดิวรัตดาแล้วก็ที่กำลังจะได้ชมวิมานเมขลานะคะ
อืม
เป็นเบลล่าห้าวัน ได้ชมกันห้าวัน
ค่ะ
นอกจากนั้นเธอจะมาชวนวิ่งและได้บุญกันด้วยนะคะ
อ่า เพื่อการกุศลนะคะเดี๋ยวรายละเอียดมาพูดคุยกันในช่วงหน้านะคะแล้วก็สำหรับพี่หน่องอรุโนชาค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เปิดเผยพระนางครบแล้วนะคะ ทั้ง แปด เรื่อง แปด ตอนซีรีส์ The Cupid นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะก็ได้ fitting บางเรื่องบางตอนไปนะคะ ก็มีเรื่องกามเทพซ้อนกลเรื่องนี้นะคะ ได้โตโน่มาร่วมงานกับทางช่อง สาม เป็นครั้งแรก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ กามเทพจำแลงไปติดตามค่ะ
มาร่วมงานกับช่อง สาม เป็นครั้งแรกนักร้องหนุ่มมาดเท่โตโน่ภาคินก็ออกอาการเขินอย่างหนัก เมื่อซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดเรื่องกามเทพซ้อนกล ที่โตโน่มารับบทสรันหมอฟันสุดเท่ต้องมาประกบนางเอกสาวหน้าหวานณิชาณัฐนิชา ที่เปลี่ยนลุคเป็นสาวทำงานบัญชี กับบทมิลินสาวขี้งกและเชื่อเรื่องดวง การเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่จึงได้ภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ
ผมตื่นเต้นมากนะครับ
อย่า
ค่อนข้างเกรงมากครับ ยิ่งเวลาถ่ายคู่กับ กับนิชาแล้วเวลาพี่เขา ให้ทำท่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังเขินๆอยู่ครับเป็นครั้งแรกด้วยครับ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเล่นเป็นหมอฟันนะครับ
อืม
มันไม่มีอะไรที่เหมือนหมอฟันเลยครับในตัวผม
นอกเหนือจากหมอฟันแล้วเนี่ยก็เป็น
ครับ
character ของของน้องโตโน่อ่าใช่
ครับเป็นหมอฟันที่ค่อนข้างจะ ลุยๆหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีดราม่าด้วยมีเรื่องตามหาแม่เนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากๆ คือพี่โตโน่ตื่นเต้น สมมติพี่โตโน่ตื่นเต้นสิบนิชาตื่นเต้นยี่สิบแล้วกัน <laughs> ตื่นเต้นก่อน ก็ยังอย่างที่พี่โตโน่บอกคือยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ The Cupid ค่ะบริษัทรักอุตลุดนะคะในตอนกามเทพซ้อนกลค่ะ
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ
อีกเรื่องกามเทพจำแลงได้คู่เพื่อนซีอเล็กธีรเดชมาประกบปรางกัญญ์ณรัณครั้งแรก โดยอเล็กรับบทเควินเบรกหนุ่มลูกครึ่งสิงคโปร์ ซี อี โอ หนุ่มหล่อที่เดินทางตามหาแม่ ส่วนปรางรับบทพริมาสาวการตลาดมองโลกในแง่ดีชอบเล่นโยคะยึดมั่นคำสอนของศาสนาจนถูกขนานนามว่าแม่ชี
ด้วยความที่หน้าเราด้วยความที่หน้าหน้าของเราเป็นมันเป็นแนวลูกครึ่งออกฝรั่งอยู่แล้ว ก็เลยพี่พี่หน่องครับก็เลย
น่าจะเปลี่ยนเป็นแบบ
ไว้วางใจให้ได้มารับบทนี้เควินเบลก
เควินหย่องอะไร
ไม่แต่เควินเบลกในเรื่องเนี่ยเป็นลูกครึ่งสิงคโปร์
อ่า
ได้อยู่สิงคโปร์ได้อยู่สิงคโปร์ได้อยู่เป็นไทยสิงคโปร์เรื่องนี้จะค่อนข้าง ของเล็กเนี่ยค่อนข้างดราม่าด้วยเพราะว่าต้องมาตามหาแม่ที่หายไปที่พลัดพรากกันอะไรอย่างนี้ครับ
ของบานจะเป็นแนวไม่อยากมีแฟนตั้งใจแล้วว่าชีวิตนี้ฉันถวายตัวให้กับพุทธศาสนาแต่พอมาเจอคุณเควินเบลคเนี่ย
ใช่ด้วยความหล่อด้วยความ
จิตใจหวั่นไหว
ใช่ครับเป็นใครก็คงหวั่นไหวครับ ใช่ไหมฮะ
นี่ทำใจหนักทำใจหนักมากต้องแบบว่าหลงรักอเล็กธีรเดช
สำหรับซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดแต่ละเรื่องก็ทยอย fitting เพื่อเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำโดยวันนี้จะมีการ fitting เรื่องกามเทพปราบมารที่ได้เคนธีรเดชและชมพู่อารยาแสดงนำค่ะโซพิดาสุขันโทรายงาน
ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศ
อืม